ค่ะท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่องนางน้อยชาแนล วันนี้เราจะมาประกอบอาหาร อันนี้เป็นเทื่อแรกเลยค่ะสิลอง ชุบ มะอันนี้มะเขือยาวนะคะ ชุบมะเขือยาว อันนี้ผสมแป้งเรียบร้อยแหละ สูตรลับค่ะ ลับอีหลี <laughs> แป้งกับแป้งโกกินี่แหละค่ะ เอาโฆษณายี่ห้อแป้งทอดกรอบนะคะ ใส่ไข่หนึ่งฟอง ตามด้วยเครื่องปรุงรสนะคะ นี่ก็เพิ่นก็หั่นแล้ว คุณยายหั่นผ่าแล้ว แล้วก็ผสมน้ำเย็นนะคะ วันนี้จะครั้งแรกค่ะ จะทอดลองกินเบิ่ง นะคะ เดี๋ยวทาเบิ่ง อันนี้ลงมือเองเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะให้น้องนุ้ยเพื่อนมาทอด เดี๋ยวสิเป็นคนถ่ายวิดีโอคลิป อันนี้คือการผสมแป้งค่ะ เดี๋ยวจะเอาน้ำลงค่ะ นุ้ยมาเอาน้ำลงให้แน่นุ้ยกันจากอันนั้น มื้อนี้มากลับมาจากโรงเรียน ก็เลยขึดยาก คนแป้งนะคะ ตีแป้งให้มันเหนียวเหนียว ให้มันพอดีค่ะ บ่ได้มีสูตรว่าใส่น้ำเท่าใดเท่าใดอันนี้ กะเอาค่ะ ตวงกันตามความอันนั้น ก็แช่ความเหมาะสม
ความเหมาะสม
อันนี้ก็แช่น้ำเกลือเล็กน้อยนะคะ
เละ
อืมนี่ก็ส้นทอดปลาทู อุ้ยคือเต้นแท้ละบัดนี้
โอ้ยเออ เต้นดีๆเด้อ
คนนะคะ ใส่ไข่หนึ่งฟองค่ะ ใส่ผงปรุงรส บอกบอกค่ะว่าผงปรุงรสชนิดใดทั้งสองอย่าง แป้งนะเอาแบบโกกิเลยนะคะ โกกิ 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 นี่คนซะก่อนผสมกับน้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นจัด แม่อย่าเอาหลายหลายมันแป้งมันสิบ่พอพอแล้วเหลือซ้ำนั้นก็พอแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการทอดต่อไปเด้อค่ะเด้อ ผสมแป้งเสร็จแล้วเด้อค่ะบัดนี้เสร็จอันนั้นแล้วแล้วก็ เอาอันนี้ลง อยากให้เนื้อแป้งมันติด อันนี้หลายๆ ยามทอด นะคะ ชุดอันนั้นไว้ซะก่อน เดี๋ยวรอ รอ รอตอนนี้ค่ะตั้งน้ำมันค่ะ น้ำมันกำลังสิเดือด อันนี้คือลองเห็ดกินเบิ่งเทื่อแรก เบิ่งใน YouTube เพิ่นคือกันเพิ่นทอดคือ คือแบบเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บค่ะ ก็เลยมาลองดัดแปลงสูตรเจ้าของนี่แหละ ลองครั้งแรกนะคะ น้ำมันกำลังเริ่มแล้วค่ะ คุณยายเพิ่นซอยค่ะ เออ เพิ่นก็เอาลง โอเค น้ำมันได้แล้วค่ะ เนื้อแป้งก็เกาะตัวดีนะคะ ใช้น้ำมันบดยาแห้งหลาย ใช้น้ำมันกลางๆนะคะ ลงแล้ว เห็นเขาทอดขาย <laughs> ไม่อยากบอกเลยว่า YouTube ไผ่ซื้อเสียงคนโด่งดังมากค่ะ เป็นตาแซบ
มาผงชูรสดิ
เว้ยอย่าถามดังหลาย <laughs> เอาลองเบิ่งยามมันเหลืองๆเด้อค่ะ เบิ่งเด้อค่ะเด้อเหลืองงามงามค่ะ มันยังบ่ได้ไหม้เด้อค่ะ เหลืองซื่อๆอันนี้ค่ะ โอ้ครั้งแรกค่ะ เดี๋ยวรอดูชิมรสชาติค่ะ เบิ่งสีสันเด้อค่ะเด้อนี่ โอ้อย่างคักเลย เอายายซิมมึงดูแซ่บบ่ฮ้อนได้ อืมอันนี้กำลังทอดอีกค่ะ แซ่บบ่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อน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 
<laughs> มันลวกปากเพิ่นคุณยาย
แซ่บ
แซ่บค่ะ
ต้องตำน้ำพริกกะปิเด้
พี่น้องโอ้อย่างคักเลยค่ะเหลืองงามขนาดเลยหอมห่วยๆซิมเบิ่งแล้วก็แซ่บแซ่บค่ะกรอบนอกนุ่มในนะคะ บ่ได้เห็ดขายเด้อค่ะเด้ออันนี้เห็ดกินค่ะ ครั้งแรกค่ะในการลองดู มามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นะคะผลปรากฏว่าเหลืองอลาม สวยงามค่ะ ครั้งแรกนะคะ อ่าทุงามแท้ๆป่านคนทอดรสสวดปูรูอยู่
อ้วนไหน
<laughs>